สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัว ช่องใหม่นะคะ ช่องใหม่นี้ใช้ชื่อช่องว่า ย่าลัคกี้ยายไรลี่นะคะ แนะนำตัวเองนะคะ ชื่อจิตนะคะ ชื่อจิต ชื่อจริงสมพรที่วงคำนะคะ มาทำช่อง YouTube นะคะ เพราะว่าคิดมานานแล้วว่าอยากจะทำช่องที่แบ่งปันความรู้แชร์ความสุขให้กับ ทุกท่านนะคะ แต่ว่าคิดนานแล้วยังไม่ได้ตัดสินใจทำ ตอนนี้เริ่มจะทำเป็นคลิปแรกนะคะ ก็ ชื่อ ย่าลัคกี้นะคะ แนะนำใช้แทนตัวเองว่าย่าลัคกี้ ขณะที่ทำคลิปในเมืองไทยนะคะ จะไปท่องเที่ยวหรืออยู่ที่บ้านจะใช้ย่าลัคกี้นะคะ แต่เมื่อไรที่ออกต่างประเทศนะคะ ขอใช้ชื่อตัวเองว่ายายไรลี่นะคะ ที่ชื่อแบบนี้ก็เพราะว่าที่เมืองไทยอ่ะมีหลานย่าหนึ่งคนนะคะ ชื่อลัคกี้ แล้วก็ที่เมืองนอกเมืองประเทศอเมริกามีหลานย่าหนึ่งคนโทษนะคะ มีหลานยายหนึ่งคนชื่อไรลี่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่เมืองไทยทำคลิปชื่อย่าลัคกี้ ถ้าออกต่างประเทศจะใช้ชื่อว่ายายไรลี่นะคะ ยายจิตหรือย่าจิตมีลูกอยู่3คนนะคะ ลูกชายคนโตอยู่ที่ลพบุรี แล้วก็ลูกสาวคนกลางอยู่อเมริกา และลูกสาวคนเล็กอยู่กรุงเทพนะคะ ย่าจิตนะคะ เป็นครูนะคะ เกษียณอายุเมื่อปี 2555 นะคะ ถึงวันนี้ก็เป็นเวลา 9 ปีแล้ว เกษียณอายุราชการมา ตั้งแต่เกษียณมาก็อยู่บ้านนะคะ อยู่บ้าน ทำสวนนะคะ ปลูกต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ แล้วก็ใช้เวลาส่วนหนึ่งไปท่องเที่ยวนะคะ เมื่อมีโอกาสนะคะ ก็จะไปท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศบ้างนะคะ กิจวัตรประจำวันที่บ้านนะคะ ก็จะ ทำกับข้าว ดูแลต้นไม้นะคะ ทำงานบ้านแล้วก็เลี้ยงแมวนะคะ ที่นี่นะคะ ที่บ้านนี้นะคะ มีแมวอยู่5ตัวนะคะ แมวอยู่5ตัวเป็นแมวจรจัดค่ะ ได้แมวมาครั้งแรกเมื่อกลับจากอเมริกานะคะ เมื่อหลายปีก่อนนะคะ ได้แมวมา2ตัว เข้าบ้านมามีแมวหนุ่ม2ตัวมาอยู่ด้วย มีขาวกับดำนะคะ ตัวผู้ขาวกับดำนะคะ มาขออาหารกิน แล้วก็ให้อาหารกิน จากนั้นนางก็ไม่ไปไหนเลยอยู่ที่นี่ ต่อมาไม่นาน แม่ของขาวกับดำก็มาอยู่ด้วย มัมนะคะ มาอยู่ด้วย แล้วก็ ท้องมานะได้ลูกครอกที่2ท้องมาคลอดลูกก็มีน้องติ๊กตัวผู้นะคะ แล้วก็น้องตอกเป็นตัวเมียได้ลูกมาอีก2ตอนนี้เรามีแมว5ตัวแมว5ตัวแล้วก็มีต่อมาขาวกับดำทะเลาะกันนะคะชิงความเป็นใหญ่แล้วก็ขาวก็หนีไปอยู่ที่อื่นไม่กลับมาอยู่บ้านอีกเลย เป็นเวลาเกือบ2ปีแล้วค่ะตอนนี้ขาวหนีไปอยู่ที่อื่นไม่กลับมาเลยแล้วก็เหลือแมว4ตัวต่อมาแม่มัมก็ไปท้องมาอีกนะคะไปท้องมาอีกก็ได้ลูกอีก1ตัวชื่อน้องติ๋มนะคะเป็นตัวเมียนะคะสรุปแล้ว ย่าก็จะมีแมวแม่มัมนะคะน้องตอกและน้องติ๋มเป็นตัวเมีย3ตัว คิดแล้วตัดสินใจแล้วถ้าปล่อยทิ้งไว้นางก็จะไป ท้องแล้วเอาลูกมาให้เลี้ยงอีกก็เลยนำแมวทั้ง3นะคะ ไปทำหมันนะคะไปที่คลินิกทำหมันเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ มาอยู่ด้วยกันก็ กินอาหารแล้วก็ให้ของเล่นแล้วก็เล่นกับนางมีความสุขค่ะเลี้ยงแมวมีความสุขคนที่เป็นทาสแมวนี่จะเข้าใจนะคะว่าทำไมเลี้ยงแมวแล้วมันเหมือนกับทำให้เรามีชีวิตชีวา ทำให้เราหายเหงาที่คิดถึงลูกคิดถึงหลานนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าแมวของย่าจิตอะเป็นยังไงบ้างขอให้ดูนะคะบางคนบอกว่าแมวของย่าจิตเนี่ยกินข้าวเป็นระเบียบวินัยให้ดูว่านางเป็นยังไงบ้างนะคะ อ้าวได้เวลาอาหารแล้วค่ะ พี่ดำมาพี่ดำมา พี่ดำมาพี่ติ๊กพี่ติ๊กครับพี่ติ๊กอยู่นี่ครับนะ ตอกค่ะ น้องตอกอยู่นี่ น้องติ๋มมาแล้วติ๋มมาแล้วติ๋มมาแล้ว ติ๋มมา ติ๋มมาแล้ว ติ๋มมากินข้าว ติ๋มมากินข้าวแล้ว ติ๋มมากินข้าวแล้ว แม่มัมมาแล้วแม่มัมมา มัมมากินข้าวมาแม่มัมมากินข้าวมาแล้ว มากินข้าวแล้ว มากินข้าวแล้ว อร่อยไหมครับ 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 นี่พี่ดำ พี่ดำ น้อง พี่ติ๊ก ตัวผู้นะคะ พี่ดำ ตัวผู้พี่ติ๊ก อันนี้น้องตอกตัวเมีย วันนี้ฝนตกนะคะ ฝนตก ฝนตก นี่นะ จากแมวที่ดุร้ายนะ เดี๋ยวนี้มาคลอ แข้งคอขานะ แมวก็เป็นยาใจ ยาใจ นะ เมื่อก่อนนี่ดุมาก ไม่ให้แตะ ไม่ให้จับ เดี๋ยวนี้มานอนอยู่ เจ้าของอยู่ไหนก็จะมานอนคออยู่นั่นแหละ เนี่ยจาก ดุร้ายมาก นะ จาก
บรรทุกสินค้ามาจนเต็มลำ เมื่อพบแผ่นดินที่ไหนก็จะแวะค้าขายที่นั่น จากเกาะหนึ่งไปสู่อีกเกาะหนึ่ง ล่องเรือไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด กัปตันเรือลำนี้มีชื่อว่าแอนดรูว์ เขาเป็นคนที่เก่งกาจในเรื่องการเดินเรือ ทุกวันจะคอยดูแผนที่และเส้นทางการเดินเรือ ควบคุมเหล่าลูกเรือให้ทำหน้าที่ของตนเองอย่างสม่ำเสมอ อีกอย่างคือกัปตันแอนดรูว์
อ้าวเป็นยังไงบ้างคะ ได้เห็นคลิปแมวแล้วนะคะ แมวเล่นแมวกินข้าวนะคะ อย่างเป็นระเบียบ แล้วก็ฝึกเขาค่ะ ฝึกเขาตั้งแต่ครั้งแรกเราให้เขา เขาจะรู้ว่า เขาไม่แซงคิวนะคะ เขาจะรอเรียกชื่อเขาแล้วเขาก็ไปกินข้าวของเขานะคะ กลางวันนี้ถ้าใครมาหาย่าจิตนี่จะไม่เห็นแมวนะคะ เขาจะไปหลบซ่อนไปนอนหลับอยู่แถว ในซอกในหลืบที่ของเขาเคยพักอาศัย แล้วก็เขานอนหลับใช้เวลานอนหลับประมาณวันหนึ่ง 15-20 ชั่วโมงค่ะ แมวชอบนอนนะคะ นอนจนเป็นแบบสบายแล้ว เดี๋ยวนี้แมวทุกบ้านนะคะ เขา เลี้ยงดูอย่างดีค่ะ มีอาหารให้ มีอะไรของเล่น มีทุกอย่างให้ คนที่เป็นทาสแมวนะคะ ก็จะมีอะไรจะซื้อให้แมวหมดแหละ จนแมวนะเดี๋ยวนี้จับหนูไม่เป็นแล้ว เห็นหนูเป็นเพื่อนเล่นนะคะ ยายจิตก็จะเอาแมวไปฉีดวัคซีนนะคะ ฉีดวัคซีนทุกปีนะคะ เราจะมีสมุดนะคะเนี่ยค่ะ สมุดประจำตัวของแมว อันนี้ของแม่มัมนะคะ แม่มัมน้ำหนักเท่าไหร่ทำหมันเมื่อไหร่ฉีดวัคซีนเมื่อไหร่นะคะ เราก็จะมีสมุดคู่มือของเขานะคะ อันนี้แม่มัม อันนี้พี่ดำนะคะ พี่ดำ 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 แล้วก็น้องติ๊ก น้องตอก แล้วก็น้องตอก แล้วก็น้องติ๋มก็ทำหมันเมื่อไหร่ก็บันทึกไว้นะคะ เราจะต้องฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันทั้งแมวนะคะ ทั้งเราเป็นผู้เลี้ยงแมวเราก็ต้องระมัดระวังนะคะ แมวต้องฉีดวัคซีน เดี๋ยวมันก็จะนำโรคภัยมาสู่เรานะคะ เราต้องดูแลทุกอย่างค่ะ เป็นความสุขค่ะ คนที่เลี้ยงแมวจะมีความสุขนะคะ วันนี้คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ใครที่เห็นเป็นยังไงนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ มีอะไรที่จะแนะนำให้ย่าจิตก็คอมเมนต์มาได้นะคะ คลิปต่อไปย่าจิตก็จะนำเสนอ การปลูกต้นไม้ การแยกต้นไม้ หรือการทำอะไรที่คิดว่ามีประโยชน์ต่อบ้านของเราต่อครอบครัวต้นไม้ที่เรา จัดวางต้นไม้ ย่าจิตทำได้นะคะ เดี๋ยววันหลังจะเอามาแนะนำนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ